สวัสดีค่ะ แจ่มใสนะคะปิ้ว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 วันนี้เราจะมาทำ challenge กินอาหารญี่ปุ่น ยี่สิบ บาทกันค่ะทุกคน ตอนนี้เราคิดถึงประเทศญี่ปุ่นมาก พอพี่โควิดมานะคะทำให้เราไม่ได้ไปญี่ปุ่นเลย ประเทศญี่ปุ่นคือประเทศที่เราชอบมาก อาหารอร่อย อากาศดี บรรยากาศดีใช้ชีวิตง่ายคือแบบมันดีมากอ่ะ และชุดบ้านเขาก็สวยด้วย ชุดกิมิโนค่ะ กิมิโน กิมิโนโตโนโกชิมะนะเกตา <laughs> ชุดกิโมโนนะคะทุกคน และโควิดอ่ะไม่ได้ทำให้แค่เราไม่ได้ไปประเทศญี่ปุ่นนะคะทำให้เราตังน้อยลงด้วยค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะ ช่องเราก็งบน้อย ก็เลยทำได้แค่ challenge สิบ บาท 20 บาทอะไรอย่างนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาอาหารญี่ปุ่น ยี่สิบ บาทกันดีกว่า ที่มีโนโตะนากาจิมะมื้อแรกนะคะ เราจะมาซื้อที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน ร้านนี้เป็นร้านโปรดของเรา เราจำได้ว่ามีอาหารญี่ปุ่น 20 บาท แต่เราคิดว่าไม่น่าเยอะนะคะ เราก็เลยจะเหมาเลยค่ะ เอา ยี่สิบ บาทที่มีในร้านทุกชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปสั่งกันดีกว่าค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปเจอกันในร้าน เข้ามาถึงในร้านแล้วนะคะ ทุกคน หนูเอา ชิ้นที่เป็น ยี่สิบ บาททุกอันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง จะบอกว่าซูชิร้านนี้เยอะมากนะคะ ทุกคนดูนี่ ส่วนใหญ่อะจะ สิบ บาท สิบห้า บาท เพราะฉะนั้น ยี่สิบ บาทน่าจะไม่เยอะนะคะ ทุกคนเนี่ย ทุกคนคะ และนี่ก็คือ ยี่สิบ บาททั้งหมดเลยค่ะ เราว่าเราจำผิด คำละ สามสิบ บาทมั้งที่ไม่เยอะอะเราว่าพี่อั๋นจะต้องหิวข้าวมากแน่ๆเลย เดี๋ยวเราจะกินเท่าที่เราอยากกินละกัน แล้วอันไหนที่เราไม่กิน เราก็เอาไปให้พี่อั๋นกินแล้วบอกว่า เธอเขาซื้อมาฝาก อันนี้คือซูชิทาโกะวาซาบินะคะ อันนี้ชอบมาก ซูชิแซลมอนแต่ไม่อยากกินข้าวเลยอะวางข้าวไว้แล้วกันเนาะ แล้วก็ กินแต่แซลมอน คำต่อไปดีกว่าค่ะทุกคน นี่ปลาไหล แต่ว่า อยากกินแค่ปลาไหลอ่ะ นี่ ออกมาทั้งปลาไหลก็ยังเหลือข้าวปั้นสาหร่ายให้พี่อั๋นเนาะทุกคนเนาะ เราว่าเราก็กินไปเยอะนะทุกคน ทำไมมันยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะ อันนี้กินไปแล้วไม่กิน อันนี้ไม่กิน อันนี้ไม่กินคำใหญ่ไป อันนี้กินไปแล้วแต่ว่าไม่กินข้าว ดูดีมากทุกคนค่ะ ไม่เหมือนของที่เราไม่อยากกินอ่ะ เหมือนเป็นของที่เราตั้งใจซื้อให้เขาอะทุกคน ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปให้พี่อั๋นกัน เราอยู่กับพี่อั๋นแล้วค่ะทุกคน นี่พี่อั๋นถือกล้องให้เรา
Hello
นี่พี่อั๋นเขาซื้อซูชิมาฝาก เธอไม่ได้ไปด้วยแต่เขาก็ซื้อมาฝาก
ว้าว
นี่คือซูชิคำละยี่สิบบาทเลยนะเธอ
อืมอือหือ
ดูดีป่ะ
ดูดี
จริง นี่คือเขาตั้งใจเลือก
แต่แต่แต่
ฮะฮะทำไม
แต่ทำไมดูไม่คุ้นตาเลยอะแล้วทำไมไม่เห็นมีสิ่งที่เรากินเลยสักอัน
ยี่สิบบาทมันมีแค่นี้
ยี่สิบบาทที่พี่กินมันก็มีไม่ใช่เหรอ
มันหมด มันเหลือแค่นี้เธอต้องการอะไร
อ๋อ อ๋อก็ปกติพี่กินไอ้อะไรนะทาโกะวาซาบิ
มันหมด มันหมด
อ๋อ
อ้ามอร่อยไหมจ๊ะ
อืมอร่อย
ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
ยี่สิบบาทเหรอ
เออ
อันนี้อะไร
นี่ข้าวปั้นห่อสาลาย นี่ด้วย นี่คือข้าวปั้น นี่นี่ข้าวปั้นสูตรพิเศษของทางร้านนี่ ข้าววิเศษเธอ เขาเลยไม่ใส่หน้ามาให้
งั้นพี่ใส่หน้าเลยนะ
หน้าอะไร เออเขาเฉลยก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เขาไม่กินแล้ว อาหารญี่ปุ่น ยี่สิบ บาทมันเยอะมากเลยนะ มีที่เขากินไปด้วยแล้วก็มีทาโกะวาซาบิที่เธอถามหาด้วยเพราะเขากินไป
อืม
เดี๋ยวเราไปตามหาอาหารญี่ปุ่น ยี่สิบ บาทกันต่อดีกว่าค่ะทุกคน ต่อไปเราจะกินโมจิค่ะทุกคน เพราะว่าโมจิเป็นขนมของญี่ปุ่นเรากินได้
โมจิยี่สิบบาทเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
หาได้ที่ไหน
เซเว่นอีเลฟเว่น
มีด้วยเหรอ
มีดิ ไม่เชื่อเหรอ
ไหน ไหนพาไปดู
ตามมาดูค่ะ ตันตันโมจิ rare item ในตำนานกลับมาแล้วค่ะทุกคน ไอศครีมเนสเล่โมจิวานิลาที่ทุกคนรอคอยรีบมาลองกันก่อนหมดนะคะ เพราะตัวนี้อาจจะออกมาแค่ช่วง season นี้ season เดียว ถ้าไม่รีบมาซื้อเก็บไว้ก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะทุกคน และเขายังลูกใหญ่กว่าเดิมแต่ราคาเท่าเดิมคือ ยี่สิบ บาท
โอ
ใช่
้
ยี่สิบ บาทเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอซื้อตุนก่อนนะคะ
ช่วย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 
ช่วยช่วยช่วยเอาให้หมด เอาไว้อีก เอาไว้อีกพี่อันตุนตุน rare item ค่ะทุกคนตาดาซื้อเสร็จแล้วค่ะทุกคน เราซื้อตุนเยอะมาก เป็นไงพี่อันบอกแล้วว่าโมจิ ยี่สิบ บาท
มีอยู่จริง
มีอยู่จริงๆ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง ดูสิคะไอติมเขาลูกใหญ่เต็มคำเลยค่ะ ใหญ่กว่าทุกเจ้า และใครที่กลัวกินยากนะคะ คราวนี้เขามีช้อนไม้มาให้ด้วยค่ะ เราสามารถขอแยกเพิ่มเติมได้ที่ร้านค้าด้วยแถมรีไซเคิลได้อีกค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นไอติมรสวานิลาที่ทุกคนต้องชอบแน่ๆ แป้งโมจินุ่มยืดเหมือนเดิม มาพร้อมกับรสวานิลาเนื้อเนียนๆหอมๆ อร่อยมากเลยค่ะทุกคนไอติมโมจิยืดๆไหมเธออยากกินไหม
อยาก
อยากกินเนาะ
เออ กินให้เราด้วย น่ารักที่สุด
ไอติมโมจิอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะต้องของเนสเล่เท่านั้นค่ะเพราะเนสเล่เขายืนหนึ่งเรื่องไอติมโมจินะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมเช็คดูหน้าซองก่อนซื้อนะคะซองแบบนี้นะคะทุกคนนี่นี่นี่อย่าลืมไปตำกันนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปหาอาหารญี่ปุ่น 20 บาทต่อกันดีกว่า
เออแล้วสรุปว่าโมจินี่พี่จะไม่ได้กินเหรอ
ไม่ได้กินเพราะว่านี้ของเขาหมดเลย
โอ้โหโอเค
ไปตามหาอาหารญี่ปุ่น 20 บาทกันต่อค่ะ
ทีพี่บ้างแล้วกัน
อะไรอ่ะ
คอยดู
เธอ พาเขามาร้านอาหารญี่ปุ่นเลยเหรอ
อ่าแน่นอน
มีอาหารญี่ปุ่น 20 บาทที่นี่ด้วยเหรอ
อ้าวมีดิพี่เช็คมาแล้วสั่งให้เรียบร้อยแล้วจ้าตอบแทนเมื่อเช้าที่ทำดีมากๆและเมื่อกี้ที่โมจิก็ไม่ได้กินสักกระชิ้น
งั้นไปดีกว่าค่ะทุกคน
เฮ้ยไม่ได้แล้วเขามาเสิร์ฟแล้ว
เฮ้ยถามจริงอันนี้ 20 บาทเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
ยี่สิบบาทอยู่นี่
ฮะ
เออ
แล้วเนี่ย
ของพี่
วันนี้เธอก็ทำ challenge ยี่สิบ บาทเหมือนกัน
ไปตกลงกันตอนไหนวะมานี่มานี่เลย โมจิก็ไม่ได้กินยังจะมาไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอีก
ข้าวเปล่าธรรมดาเนี่ยนะ
อ่า
จะกินยังไง
ทำไมมันจืดเหรอ
ใช่
อ่ามีรส ไม่เสียตังค์
ไม่เสียตังค์เหรอ
ใช่
จะใส่เยอะก็ไม่ได้ เธอเขาได้กินแค่นี้จริงเหรอ
หมูยแค่นี้ก็ไม่สมกับเป็นช่องแจ่มใสสิยังมีอีก
แซลมอน
นี่ นี่ก็แถม
ปลาดิบสีเขียวค่ะทุกคน อืมมันก็อร่อยข้าวญี่ปุ่น
อ่าแน่นอนที่เนี่ยเขาญี่ปุ่นยี่สิบบาท
เธอให้เขาใส่วาซาบิทำไมอ่ะ
เอ้าเพิ่มรสชาติไง
มีน้ำไหม
น้ำที่นี่ขายยี่สิบห้า
ฮะ
เออ เสียใจด้วย พี่สงสารเอาจริงๆอ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ช้อนเอาช้อนตัวเองออกไปเลยเอาช้อนตัวเองออกไป ดม อ่ะดมหอมไหม
หอม
หอมมากไหมดมอีกอ่ะแล้วรีบตักข้าวรีบตักข้าวรีบตักข้าวเข้าปากรีบตักข้าวเข้าปาก
มาก แล้วอะไรมาเสิร์ฟอีกอะเธอ
ปลาซาบะดองเบิร์นนะป่านี่ของพี่
มียี่สิบหรอ
พี่ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น
อะไร
กินไปเลยชิ้นหนึ่ง
ทำไมอะ
จานนี้ร้อยยี่
เออ
มีหกชิ้น
อ้าวชิ้นละยี่สิบดิ
อ่า
ได้ นี
นั่นมันสอง่ชิ้น
ชิ้นเดียวนี่มันชิ้นเดียวติดกัน
เอาออกมาชิ้นหนึ่งเดี๋ยวนี้
นี่มันชิ้นเดียว
หรือจะไม่กินเลย
กิน นี่เราต้องแบ่งอย่างนี้แบ่งอย่างนี้นี่กัดปลานิดนึง ข้าวอีกเยอะอยู่ เรารู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเลยค่ะทุกคนเราไปหาเองดีกว่าเดี๋ยวเรามาหาเองดีกว่าค่ะทุกคน
ทำไมอ่ะ
โอ้โห แล้วนี่คือเราเจอแล้วนะญี่ปุ่น 20 บาทอะ
ไหนไหนพาไปดูสิ
มานี่ญี่ปุ่นของแท้เลยนี่
ขายไม่ค่อยดี
ขนมโตเกียวญี่ปุ่น 20 บาทนี่นะคะ 20 บาทจริงๆเราได้กินขนมโตเกียวญี่ปุ่นเลยขอบคุณค่ะ ตาดา ไปกินกันค่ะ ออกมาจากตลาดแล้วนะคะทุกคนอันนี้ข้างหลังเนี้ยคือร้านอาหารญี่ปุ่นที่พี่อั๋นพาเรามากินเมื่อกี้เราจะกินโตเกียวเย้ยพี่อั๋น อืม ดูไส้ในทุกคนมีทั้งหมูสับมีทั้งไส้กรอกมีทั้งไข่
อ่า อ่า อ่า
มีทั้งซีอิ๊ว
อ่า
มีแป้งด้วย
เยี่ยมไหม
อืมแต่แค่นี้เราไม่อิ่มหรอกค่ะทุกคนเราจะไปตามหาอาหารญี่ปุ่น 20 บาทต่อและเดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านกันเดี๋ยวไปรวบรวมก่อนไปค่ะไปยุงนี่ญี่ปุ่นปะเนี่ย ได้มาแล้วค่ะทุกคนเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 20 บาทในซูเปอร์มีอะไรบ้าง
คือเมื่อกี้ไม่อิ่มเลยใช่ไหม
มันจะอิ่มตรงไหนอะ
ไม่อิ่มได้ไงอ่ะมีทั้งซาบะมีทั้งเนื้อหอมหอม
หมายถึงเขาไม่อิ่มได้ไง
เปล่าหมายถึงพี่เนี่ยพี่คงไม่เข้าไปยุ่งด้วยแล้วแหละพี่อิ่มมาก
อ้าวเธอพูดว่าเธอจะไม่กินใช่ปะ
ไม่กิน
ไม่กินนะโอเคงั้นเปิดกล่องนี้ก่อนเลย
เออไม่กิน ว้า
<laughs> ขนมช็อกโกบีของชินจังนะคะทุกคน
มันลดเหรอ
ใช่เราได้มาในราคา 20 บาทพอดีโอ้ยช็อกโกบีไหนใครบอกจะไม่กินนะ ไม่ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าญี่ปุ่นไหมเพราะว่าชินจังมาจากประเทศ
ญี่ปุ่น
ขนมช็อกโกบีก็อยู่ในประเทศ
ญี่ปุ่น
อู้ พี่มันเป็นขนมรูปดาวค่ะทุกคน ชินจังชอบกินขนมแบบนี้เหรอ
ทำไมอ่ะ อร่อย
จริงเหรออ่ะอร่อยเอาปะ
ขอบคุณครับ
อันต่อไปค่ะทุกคนอันนี้ก็ 20 บาททึ่งมากเต้นเต้นมันคือขนมซูชินะคะทุกคน มันเป็นขนมที่เราต้องปั้นกินนะคะทุกคนเดี๋ยวปั้นก่อนแป๊บหนึ่งเธอนี่ซูชิไข่หวานอันนี้เขาตั้งใจปั้นให้เธอเลยนะไม่เหมือนเมื่อเช้า อร่อยไหม
อร่อยกว่าเมื่อเช้าเยอะเลย เยลลี่
อืมมันคือเยลลี่
หวานเปรี้ยวเค็ม
อืมใช่เขาปั้นมืออย่างนี้เลยเมื่อกี้
แสดงว่ามันมีแค่หวานกับเปรี้ยวใช่ไหม
<laughs> อันต่อไปเราก็มีมาให้พี่อั๋นเหมือนกันค่ะ
มีเหรอ
มีอันนี้คือญี่ปุ่นแท้บินตรงมาจากญี่ปุ่นเลย
อ่า
น้ำสลัดซีอิ๊วญี่ปุ่นและน้ำสลัดงาญี่ปุ่น
อ่า
ญี่ปุ่นแท้
ไหนสลัด
มันมีงบแค่ยี่สิบอะ
ไม่มีผักสลัดยี่สิบ
ไม่มี
แล้วกินยังไง
อ่ะเขาให้เธอน้ำซีอิ๊วอร่อยแน่เค็มๆเรากินน้ำงาหวานๆค่ะทุกคน โอ้โห
ดูนี่
เฮ้ย เฮ้ยโห เธอไม่เหลือให้เขาชิมเลยอ่ะ หุยและนี่หอมด้วยอ่ะ
เขากลืนหมดด้วย
เออ ลงทุนดีเนาะ เก่งมาก
YouTube YouTube
อ๋อ โอเค โอเค หมดแล้วค่ะทุกคน challenge กินอาหารญี่ปุ่น 20 บาทของเรานะคะ วันนี้เราได้กินแต่อาหารญี่ปุ่นดีๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ อร่อยมาก
จริง คือแบบมีแต่ญี่ปุ่นแท้ๆ แล้วก็อร่อยมาก โดยเฉพาะไอศครีมเนสเล่โมจิวานิลานะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน ก็เลยอยากชวนทุกคนไปชิมโมจิของแจ่มใสกัน ซึ่งโมจิของแจ่มใสนะคะ ก็ต้องเนสเล่เท่านั้นค่ะ ถ้าใครอยากกินนะคะ ไปซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขา และแอปเซเว่นเดลิเวอรี่หรือตู้ไอศครีมเนสเล่ก็ได้ค่ะ อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ rare item ด้วยค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย